สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับปกป้องแฟมิลี่ครับ
วันนี้มาทำอะไรนะ
มาไหว้พระ
มาไหว้พระ มาส่งทาสทำบุญรวมญาติใช่ไหมครับ โอ้อยู่ที่วัด
แม่เดินมาก็ได้แล้ว
เหรอ
ได้
ครับ
หางน้ำว่าเป็นหยังดอก สะสม
มันจมไว้มันสิรุดได้ไปจมแล้วก็หักแตก เอาเนี่ยมันถอดได้กับพ่อ หมดหมดหมด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สาธุสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุ เอาป้องบ้าง นี่ป้องบ้างให้ป้องก่อน 1 2 3สาธุ ไปรถนู้นรถไป เอาขันน้อยไปรถนู้น
ตักน้ำไป
รถก่อนย่ายังไม่ได้รถเลย
ย่า
ปูมาให้
ตักน้ำมาปูตักน้ำมาตักมา ตักมาเดินไปข้างหลังข้างหลัง นี่ รถนี่
ไปเก็บเสื้อหน่อยเปียกหมดแล้วนะ
รถไปรถใกล้ๆรถ
ก็ให้สวมความมุ่งมั่นปรารถนา
หาลูกมันแบบนี้ รถ
แล้วก็ทำคลิปอยู่นี่ไง
อีกไปตักมาอีก ไปตักมาอีก ตักมาอีก ตักมาอีกตักมา อันที่สอง ตักมาตักไป ไปรถไปรถเดินไป อันที่สองนะครับ นี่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 อันนี้อันนี้ นี่ ปู่ทวดย่าทวดไปใกล้ไปใกล้จุ๊บ รถ รถสาธุด้วย ครับตักมาอีก
หมดแล้วยังไม่หมด
ตักมีป้องบ้าง ต่อไปสีฟ้านะครับไป
ระวังหัวนะพี่ป้อง
เข้าไป เอาสีขาว
ดำปือเท้าดำปือ ยืนขึ้นยืนขึ้นก่อน
มาให้ย่าหดน้ำในวันนี้
ป้าไปเลยเท้าดำปือเขาไม่ชอบ
มาครับป้า ดำปือมัน
ย่าเชื่อมาหลายขันอยู่พ่อ ถือมาหยังเบิดให้น้ำจักขันในเปียงพ่อใหญ่เอ้ย
หายยัง
อาบน้ำให้อยู่ดีมีแห้งทีละเทียเด้อตาเฒ่า ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง
ไปเก็บเสือไป
ไปเก็บเสื้อ อันนี้ของวัดใช่ไหมแม่
แม่นอันนั้นของวัด
งดจัด
ไหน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 มาดู ดูไหมเดี๋ยวมา
อาบน้ำให้ พ่อมาอาบน้ำเด้พ่อใหญ่ แต่ว่ายายเหลืองมาอาบน้ำ ยายเหลืองมาอาบน้ำ ยายทองเหลืองกับ
อ๋อเสร็จแล้วเก็บของ ขึ้นรถ เก็บของขึ้นรถกลับบ้านกัน ไหนรถโปรดคันไหน อันนี้ โอพี่บ้านจะขึ้นคันนี้ โอ้รถโปรดคันนี้นะ ใช่ไหมครับ โปรดชอบรถซิ่ง โอพี่ป้องไปคันนี้ ไปรอตรงนู้น บาย โอ้โห